ห้ามกัดปาก
หนึ่ง
ห้ามอ้าปาก ไม่ ใช้ลีสรีระ และแขนขา พร้อม
หนึ่งสองสาม
Five, six, five, six, seven, go. โอ้ย เซ็กซี่ เซ็กซี่ กลับไปใหม่ ผู้ชายถ้าเขาไม่เซ็กซี่ไม่ต้องยิ้ม ทำหน้าแบบได้เลยเข้าใจป่ะถ้าเขาแบบเริ่มเซ็กซี่แล้วค่อยยิ้มให้
ผมเห็นผู้ชายหน้าอย่างเงี้ยผู้ชายแบบตอนผู้หญิงเดินมาแบบพอเข้าใกล้ปุ๊บ กำลังจะฮ่าฮ่า
คือตอนเดินอะสวยมากพอเริ่มฟรีสไตล์คือแบบ มาพร้อม ฟรีสไตล์ปาร์ตี้อย่าคิดเยอะ